ท่งครับ มากินบักตำยาน มื้อนี้ลุงละจัดเต็มครับ นี่ ถ้าบ่ฮอดขวบบ่ได้กินเด้นี่ แม่นบ่พ่อทัก
แม่นเหรอ
กินข้าวแซ่บตั๊ว ไหนลงมาท่ง แซ่บบ่
แซ่บ ตำส้มบักตำยานเนาะ เดี๋ยวมีลีเลียเลือด
แต่นั่งกินก็ทรงแบบโบราณเบิดเลยครับ ท่านพระอาจารย์มาจากไทยสารคาม ผมก็มาฝึกนั่งนำหมู่ <laughs> นั่งแบบโบราณครับ โอ้ย เห็นพี่เห็นน้องได้กินข้าวจั่งซี้ก็ดีใจนำครับ น้ำลายแตกจากๆ ครับ เอา เจ้าคือมานั่งกินแท้ล่ะ
ผมมากินอยู่ครับ
โอ้ เราสิเฮ็ดบุญกฐินใหญ่ครับ ใกล้ๆ มื้อสิฮอดนี่ล่ะ เรากำลังเล่าพี่เล่าน้อง พ่อใหญ่จันทร์น้องสลาก็ได้ กำลังค้นหาพี่น้องเฮาผู้ร่วมบริจาคเพิ่น โอ้ย ธรรมดาหมู่ 3 บ่แม่นธรรมดาครับ เงินหลั่งไหลเข้า ว่าแต่พ่อใหญ่จันทร์เว้าขึ้นว่า ได้คักยามมื้อเช้า อ้ายฟังอยู่ อ้าว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ